สวัสดีครับมารับชมการแข่งขันครับ War Tournament ครับ ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธครับวันนี้ครับการแข่งขัน War Tournament ครับรอบ สิบหก ทีมครับคู่ที่สองครับระหว่าง อ่า The Secret ครับปะทะ Free Size XL ครับผมแก๊งใหม่เนาะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ประกอบไปด้วยครับคุณ เดวิสโนคุณคารีเก้าเก้าครับคุณชโรยคุณดองแดงครับคุณโบโซครับนายมอสครับ เอ็กซ์ สี่สิบแปด ชนะปลาส้มกูเฟิร์ส คุณโซนิกครับคุณโยมูเคซี่ลุงมึนอ่าแล้วก็ยูซุยครับแล้วก็แค่ผ่านมาครับผมทางฝั่งพีไซเอลครับยังขาดสามตำแหน่งครับตอนนี้ครับ อ่า รายคร่าวๆครับมีคนอ่า ริบาบี้ครับริบาบายครับ คุณริบบายครับพี่ขออภัยครับคุณลิกาซี่ครับจืดจางคุณบัฟฟ้าครับคุณเอ่อ คุณเนนะคุณซูนคุณธีระครับคุณวรากรองครักษ์เจบวิว ซี อาร์ เซเว่น ครับคุณเอ่อ ลิกเกอร์ครับคุณกามี เอาเป็นคุณกุนกาอีกครับทางฝั่งของพีไซเอ็กเอลครับยังขาดสามท่านครับยังไม่เพิ่มเติม line up ตอนนี้ครับอีกสามสิบนาทีครับก่อนเริ่มการแข่งขันในรอบนี้ครับ อีกเก้าวิครับก่อนเริ่มการแข่งขันในรอบนี้ครับระหว่าง The Secret ปะทะพีไซเอลครับตอนนี้ line up คร่าวๆประมาณนี้ครับ พีไซเอลครับยังขาดสามตำแหน่งครับไม่มีใครมาเพิ่มเติมนะครับเปิดฉากกันเลยครับตรงนี้ครับ อีอัดไปเลยครับตรงนี้คุณคารีได้มาสามตัวครับตึงจัดครับคุณคุณลิบลี่สวนมาคุณคารีได้ไปสี่ตัวเลยครับคนเดียวครับคุณเคซี่ทะลุอีทะลุบ้านและถือหักเสาไปด้วยครับอีจอจอตรงนี้แล้วแรงด้วยครับแล้วโดนอีไรเดอร์หวดไปครับเรียบร้อยครับร่วงไปเลยครับ เอาพีไซครับตอนนี้ครับคุณลิกาซี่ครับถือซอเบตก็มาป่วนแล้วถือหมัดซะด้วยครับโอ้โหแล้วโดนเตะตายไปครับ อันนี้สูสีครับแก๊งนี้สูสี โอ้แล้วคุณยูซุยก็โดนไรเดอร์หวดไม่เป็นไรเลยครับลุกขึ้นมาเดินเฉยเลยเลือดไม่ลดเลยครับเหลือจะเชื่อแล้วโดนอีอัดเข้าไปลดมานิดนึงครับแล้วถึกจัดๆครับเสีย ยูซุยครับตอนนี้ครับเข้ามาบอกมานานแล้วโดนหวดไม่หยุดเลยครับตอนนี้ครับมีเอพีด้วยมาสองตัวอย่างนี้แล้วยกเลยครับเรียบร้อยครับสองตัวครับ เรียบร้อยครับ คุณธีระครับตรงนี้ครับ พยายามเข้ามายึดบ่อคืนครับแต่ว่าโหถึกเหลือเกินครับ <laughs> แม่เขียวอือครับ ยูซุยแล้วโดนอีไปรถนิดเดียวแล้วโดนกระทืบกระทืบโอ้โหอีไม่เข้าแล้ว ตีหนักกว่าครับไม่เข้าเลยครับตรงนี้ครับแล้วยกสองแน่ๆครับตรงนี้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับสถานการณ์ป้อมทางฝั่งของฟรีไซด์ครับคนยังขาดอีกสองคนครับแล้วก็ค่อนข้างเริ่มค่อนข้างเละเลยครับตอนนี้คุณมูเกซี่ครับแล้วโซโล่ป้อมเลยครับ อีหนึ่งทีครับป้อมเอหายวูบเลยครับ แล้วคุณโซนิกครับเรียบร้อยครับอีมาช่วยครับ เราโดนตัดไปก่อนแล้ว เอส พี เต็มเลยครับโดนอะไรวะน่ะ สวัสดีครับคุณยูซุยครับวิ่งเข้ามาตรงนี้ยกสามสวยๆครับโอ้โหตอนแข่งวอลไปอยู่ไหนแล้วเสียมาช่วยกันเลย โดนหวดไปเรียบร้อยครับ เอส พี เกือบเต็มครับตัวตีตัวถึกเข้าขนาดนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับคุณเสียเซียนยกคุณแค่ผ่านมาครับตรงนี้ครับร่วงไปครับ คุณโซนี่ครับอียัดเข้าไปครับได้มาสองตัวครับจิตจังกับเสียซีเว่นครับตรงนี้ครับ แล้วเห็นป้อมแล้วอีเลยครับโอ้โหคุณคุณเนยครับยืนงงๆอยู่หลังป้อมครับร่วงเลยครับโดนอะไรวะน่ะ โอเคซี่ขอบคุณเลยครับบางเฉียบแล้วโดนสกัดดาวรุ่งไปเอทีเต็มหลอดครับคุณโซนิกครับโอเคซี่ก็เต็มหลอดครับตรงนี้ครับ กูเฟิร์สครับโดนเซเว่นยกไปตัดแล้วคุณโบโซ่ครับแล้วเหลาหนึ่งทีครับหายไปเลยครับป้อมบีและ W ยัดไปเลยครับคุณเซเว่นล่วงไปครับแล้วคุณเนยตรงนี้ครับแล้ว E ไปครับโอ้โหแล้วโดน W อัดเลยครับตรงนี้ครับ โบโซ่ครับแล้วโดนสกิดครับ เอส พี เต็มครับฝั่งนู้นไม่สนใจเลยครับแจกมานานเลยครับ ขอค่าได้เป็นพอครับมาดู most kill ครับทั้งสองฝั่งตอนนี้ครับ most kill ทางฝั่งของซีเคครับเป็นของคุณยูซุยครับสิบตายสองครับทางฝั่งของฟรีไซด์ครับ เป็นคุณเอ่อลิกาซี่ครับห้าตัวครับ แต่ตรงนี้ครับแล้วป้อมหลักเปิดแล้วครับทางฝั่งของฟรีไซด์ XL ครับแต่ตัวบุกของทางของฟรีไซด์ไม่สามารถทะลวงเข้าไปได้เลยครับถือซีเควันนี้มาดีครับ โดนทุบนายมอสตรงนี้ครับแล้วถือทุบเดินเล่นเลยครับตรงนี้ครับแล้วโดน E ไปครับลูกซี่ครับเฮ้ยลิกซี่ครับยังไม่ตายครับถือลูกกัน E ครับแล้วป้อมแหกไปแล้วครับแล้วคุณชิโร่ตรงนี้ครับทำได้ดีครับ เดี๋ยววิ่งเข้ามาหามานาเล่นครับแล้วเหลาหนึ่งสองเหลาหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วมีคนสะกิดแล้วคิวไปก่อนครับแหมนึกว่าจะตีซะแล้วครับคุณโบโซ่ครับโดนยกไปครับตรงนี้ครับมิวสิเกตร่วงกันเป็นว่าเล่นครับลุงโยตรงนี้เห็นหรือเปล่าครับในบ้านคนเป็นร้อยเลยครับเข้าไปยกสักทีนึง <laughs> โยตรงนี้ยกมาเรียบร้อยครับโลกันอีเอาไม่อยู่ครับ ถือดูดมานาซะด้วยครับงานหยาบของจริงครับแล้วโซนิกครับด้านฝั่งด้านบนครับอีตายเป็นล้านครับเมื่อกี้ครับ <laughs> แล้วแรงมากครับโอ้โหนี่ขนาดไปถืออักษรแล้วตบบังหูไปครับร่วงไปครับตรงนี้ครับเดี๋ยวคุณยูซุยเข้ามายกช่วยครับได้สองตัวครับเอพีเหลือยกอีกหนึ่งทีตรงนี้หาจังหวะแล้วโดนอีครับแต่ยังไม่ตายครับเหนียวจริงๆอีสองทีก็ไม่ตายเหมือนเดิมครับแล้วยกตรงนี้หรือเปล่าครับแล้วไม่มีใครครับมีแต่ศพครับนอนเกลื่อนเรียบร้อยครับจบไวๆครับสี่นาทีครับ <laughs> ยินดีกับเดอะซีเคร็ตครับผ่านเข้ารอบแปดทีมครับ